กฐินสามัคคี ขบวน
1 ปีมีหนึ่งครั้งหลังออกพรรษา กฐินสามัคคีวัดดอนโมงพุทธบาท400 บ้านดอนโมงตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนี้ พระครูสารธรรมานุรักษ์เจ้าวาดวัดดอนโมงเจ้าคณะตำบลหนองญาติเขต 2เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เจ้าภาพกฐินปีนี้คุณมีชัยคุณสมนึกวิจิตรถาวรกุลเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ